สวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันคือเก่าค่ะในช่องแซ่บหลายสไตล์สาวแหม่มมาจ้ามื้อนี้ได้แนวแซ่บๆอีกแล้วจ้ะพี่น้องตำหอยแครงค่ะพี่น้องค่ะเบิ่งสวดถาจูนพูนค่ะพี่น้องใส่อันเส้นบักหุ่งมาแน่จ้ะพี่น้องอุ้ยหอยแครงแบบลวกมาแบบยังมีเลือดโตแบบอวบๆใหญ่ๆเลยจ้ะพี่น้องตำใส่น้ำปูด้วยจ้ะมื้อนี้น้ำปูรับรองความนัวความแซ่บค่ะพี่น้องค่ะ ซิมกัน อืม ผักมื้อนี้ก็หลายคือเก่าค่ะมีผักสลัดแล้วก็มีอัน ผักชีลาวค่ะพี่น้องแล้วก็ มีมะระขี้นกมาสามหมากจ้ะพี่น้อง ผักคะอยู่มังนี่เดี๋ยวจ้ะเดี๋ยวมันเต็มจ้ะพี่น้องจ้ามาเลยป๊าดฝูงบินตำแม่โอ้ย สดอีกจักบาท มาเลยจ้ะเด้อ จัดที่ตำก่อนเลย อืม อืม ป๊าด แซ่บมาก อ่อนๆจ้ะ คนนี้อยากมากเลยจ้ะแซ่บเหมือนกัน อืมพี่น้อง ปลา น้องนูนด้วยบางอย่างเนี่ย ทาม ทาม เจน้ำบ่ ตำหอยแครง เพิ่นบ่กินจ้ะพี่น้อง อืม จัดเลยค่ะ อันนี้ผักขาสื่อจ้ะพี่น้อง อืม ครับ นัวคักจ้ะพี่น้อง เป็นคนที่มักกินหอยจ้ะพี่น้อง หอยทะเลนี่แห้งมากเลย แต่ว่าแม่ที่อุ้มท้องแม่หนูนะ แพ้หอยทุกชนิดเลยกินบ่ได้ <laughs> แปลกเนาะ ขนาดเวลาที่เราลวกมันเสีย มันมีกลิ่นแบบเนี้ย แพ้เลยได้เพิ่นนะ ลูกมันมักแห้งเหมือนเนี่ย บัดยามมันไปกินบุฟเฟ่กินหมูกระทะจังซี่ คนอื่นเขาก็สิกินแบบปลาหมึกกินกุ้งเนาะพี่น้อง กินเนื้อกินหมูจังซี่หมูจัดแต่หอยเลย <laughs> กินแต่ละเทื่อ ปลาหอยเต็มโต๊ะอยู่จ้ะ คนเฮามักบ่คือกันเนาะจ้ะ แซ่บคัก ถ่ายข้างทาง สิมีอัน รถเนี่ย อันนี้ซื้อเอามาไว้ในตู้เย็น <laughs> จนเพิ่นแบบ เหี่ยวหมดแล้ว อืม อืม อุปสรรคในการถ่ายคลิปหน้าร้อนแมงวัน หวานจ่วยๆจ้ะ ลวกเอาเลยจ้ะพี่น้องแบบ สามวิฮอดห้าวิจ้ะพี่น้องบ่ต้องสุกหลายเนาะ มันจังหวานหวานจ่วยๆ อืมแมงวัน อ้อมหน้าอ้อมหลังเลยนะ หลายคนเนาะจ้ะ คอมเมนต์มาว่า ยามกินข้าวก็เบิ่งคลิปแบบเนี้ยเบิ่งคลิปหนูกินเป็นหมู่กัน ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องท่านใดที่เพิ่นติดตามเนาะที่เพิ่นรับชมแบบเนี้ยกินข้าวนำกันค่ะพี่น้องค่ะกินข้าวเป็นหมู่กันค่ะ มันยังแซ่บเนาะ ตอนที่ยังบ่ทันได้ถ่ายคลิปหนูก็เป็นจั่งซี้ล่ะจ้ะ เปิดเบิ่ง คลิปเขาเจ้ากิน มันให้ความรู้สึกว่าเออเรามีหมู่กินข้าวจั่งซี้มันสิแซ่บ เบิ่งไปเบิ่งมา จนอยากเปิดช่องเอง ก็เลยได้เป็นช่องแซ่บหลายสไตล์สาวแหม่มจ้ะพี่น้อง อืม บ้านก็มีเสียง เพิ่นมีงานแต่ง กับเพลงมันสิเข้ามาบ่บุ อืม อันนี้มาถ่ายอยู่หน้ายายจ้ะ ข้างหลังสิเป็นกอไผ่ข้างๆก็สิเป็นห้วย เออ แซ่บ อืม หอมนัวครับ ตะเว็นก็จะตกดินแล้ว อืม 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 เอาจ้ะพี่น้อง อิ่มแล้วจ้ะบัดนี้ มื้อนี้กะอุ้ยพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยหลายๆจ้ะฝูงบินต่ำเนาะสิ่งที่เราควบคุมบ่ได้พี่น้องค่ะบ่ว่ากันเด้อค่ะเด้อมื้อนี้ก็กิน ตำ หอยแครงค่ะพี่น้องค่ะแซ่บๆค่ะใส่น้ำปูเบิ่งพี่น้องเบิ่งแต่น้ำก็ สีสันแบบ จัดจานดีคักแซ่บนัวค่ะพี่น้องนั่นละค่ะพี่น้องเดี๋ยวจะขอปิดคลิปส่ำนี้เด้อค่ะเด้อจังใดก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หนูแน่นะคะเด้อมื้อนี้ถ้าเกิดว่ากินสดลวดกินบ่มีมารยาทกินจังใดแน่ก็ขอโทษขออภัยค่ะพี่น้องค่ะเพื่ออรรถรสในการกินแซ่บนะคะเนาะนั่นละค่ะเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าค่ะมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณค่ะ